พันธุ์ปาล์มนะครับ มารับอยู่ไร่สุขสมบูรณ์ คำตากล้า เต็มรถนี่ก็ 50 ต้น
หลายแล้ว
50 ต้นครับ พันธุ์หยังครับ ชื่อว่าพันธุ์
ไอ้ต้องถามเสมียนด้วย ถ้าเป็นพันธุ์
มาแต่ใต้เนาะครับ เป็นพันธุ์มาแต่ใต้เนาะ ได้ยินว่า
แม่น ปาล์มพวกนี้ ปาล์มพวกนี้ ตามที่เขาเว้านี่ มันสิบ่สูงเกิน 6 เมตรขึ้นไป
อ๋อ หลาย ปาล์มเตี้ย
สิบ่หลุดหลาย
ครับ
มันสิบ่ยาวอาดลาดคือจั่งปาล์มปากใต้เด้ พวกนี้เขาเว้ากัน แต่มันสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ เขาว่าอยู่ประมาณนี้ มีแต่ให้ผลผลิตอยู่จั่งซั้นล่ะ
ครับ
เราถ้าเฮ็ดลาวอีหลีนี่ แตกขึ้นมาจากดินก็คือเป็นหมากเลย
นี่มาครับ พันธุ์ที่ปลูกอยู่พันธุ์เดียวกัน
แม่น ให้สังเกตเลยนั่นพวกนี้
เป็นพวกนี้เป็นหมากแล้ว
เป็นตะผูไว้นี่ขายเป็นพอแห้งแล้วนี่นั่นน่ะ
ครับ
ให้สังเกตได้นะ เสี่ยสังเกตได้นั่นน่ะ
ครับ
เป็นตะพื้นแล้วนี่นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ยังเป็นแดงจึ่งขึ่งเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าสมบูรณ์คือเขาเด้ ครับ นั่นล่ะ นี่คือเรื่องของปาล์มพวกนี้ สิบ่คือปาล์มข้างถนน ปาล์มเถ้าแก่ ปาล์มนั่นนี่ เพราะของโรงงานนี่ คันบ่ดีเขาบ่ให้ลูกให้
ครับ
เพราะว่าโรงงานนี่หลายร้อยล้าน ลงทุนต้องของดี
แม่นครับ ขอบคุณครับ